ทำอย่างไรจึงจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ คู่มือการพัฒนาตัวเอง ชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นพายุหมุนแห่งความรับผิดชอบและความเครียดนะคะ แต่ด้วยความมุ่งเน้นที่ถูกต้องเนี่ย คุณสามารถเริ่มที่จะเป็นคนดีและเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นได้ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะช่วยให้คุณเรียนรู้วิธีการเป็นคนที่ดีขึ้นในหลายวิธี ตั้งแต่การให้เกียรติตัวเองไปจนถึงการแสดงความมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ มีบางอย่างที่คุณสามารถทำได้ทุกวันเพื่อพัฒนาตัวเองแล้วก็เติบโตในฐานะปัจเจกบุคคลนะคะ เรามาดูวิธีการแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองนะคะ แรงบันดาลใจเชิงบวกเนี่ยที่สามารถบรรลุได้ให้บางสิ่งบางอย่างแก่คุณเพื่อความสำเร็จค่ะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องการบางสิ่งบางอย่างเพื่อมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยให้คิดถึงสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต การดิ้นรนเพื่อบางสิ่งบางอย่างไม่เพียงทำให้คุณมีความสุขและเป็นคนที่ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณค้นพบเป้าหมายอีกด้วยค่ะ ใช้ปากกาและกระดาษนะคะ จดเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาวที่คุณต้องการบรรลุค่ะ ลองถามตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้เพื่อค้นหาตัวเองแล้วก็ตั้งเป้าหมายที่สามารถบรรลุได้นะคะ อย่างเช่น มีความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณที่ต้องการจะปรับปรุงไหม หรือว่ามีโครงการอะไรที่คุณตั้งใจจะทำให้สำเร็จหรือเปล่า หรือคุณชอบทำอะไรในเวลาว่าง การตั้งเป้าหมายที่ดีเนี่ยก็ จะช่วยนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยกำหนดแล้วก็บรรลุเป้าหมายนั้นๆได้ ให้เลือกเป้าหมายเล็กๆก่อนค่ะ ที่สามารถช่วยให้คุณเติบโตได้ เช่น เราจะอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นทุกวัน เขียนเรื่องสั้น หรือว่าเราจะโทรหาคุณแม่เนี่ยทุกๆสัปดาห์นะคะ หรือช่วยเหลือคนขัดสนในทุกๆวัน ก็จะสามารถช่วยได้นะคะ ข้อต่อมาก็คือการฝึกการให้อภัยค่ะการให้อภัยตัวเองเนี่ยแล้วก็ผู้อื่นเนี่ยสามารถช่วยให้คุณเนี่ยปรับปรุงความสัมพันธ์ได้นะคะ ในการเดินทางสู่การเป็นคนที่ดีขึ้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องละทิ้งความขุ่นเคืองที่คุณมีในอดีตนะคะ อดีตก็คืออดีตค่ะ ถึงเวลาก้าวไปข้างหน้า ให้เวลาตัวเองในการให้อภัยความผิดพลาดในอดีตเนี่ยและรับรู้ถึงสิ่งที่พวกเขาได้สอนคุณนะคะ แล้วให้อภัยเขาที่ทำร้ายคุณ คุณอาจไม่สามารถลืมสิ่งที่พวกเขาทำลงไปได้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าการให้อภัยเนี่ยสามารถทำให้คุณสบายใจได้ การจมอยู่กับความคิดในอดีต สามารถเพิ่มความดันโลหิต แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจได้จริงๆนะคะ ในขณะที่การให้อภัยเนี่ยสามารถช่วยจัดการแล้วก็ลดความเครียดได้ค่ะ ข้อ3นะคะ มีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่น การจินตนาการว่าใครบางคนเนี่ยเขาผ่านอะไรมา สามารถให้มุมมองใหม่แก่คุณได้นะคะ ความเห็นอกเห็นใจเนี่ยเป็นหนึ่งในก้าวแรกๆของการเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะว่ามันจะช่วยสร้างความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็ปลูกฝังให้คุณนะคะ มีความรู้สึกอ่อนไหวต่อผู้อื่นมากขึ้น แต่ยังช่วยให้คุณเนี่ยสร้างสัมพันธ์ที่ยั่งยืน แล้วก็รู้สึกโดดเดี่ยวน้อยลงด้วยค่ะ การมีความเห็นอกเห็นใจเนี่ยช่วยให้คุณมีเพื่อนในขณะที่ ชีวิตของคุณมีความท้าทาย ต่อไปนี้นะคะ เป็นวิธีที่คุณสามารถเห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้มากขึ้นนะคะ ก็อย่างเช่น หลีกเลี่ยงการคาดเดาเกี่ยวกับบุคคล แล้วก็สรุปเรื่องราวต่างๆนะคะ ข้อต่อมาก็ลองจินตนาการว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์นั้นๆนะคะ แล้วถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะรู้สึกยังไง ข้อต่อมาก็ตั้งใจฟังค่ะ เพื่อความสนใจแล้วก็ช่วยให้ใครบางคนรู้ว่ามีคนรับฟังเขาอยู่นะคะ ข้อ 4 ค่ะก็คือการตอบแทนสังคมนะคะ การช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อพวกเขาเท่านั้นนะคะ แต่มันก็เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณด้วยค่ะ การวิจัยเนี่ยแสดงให้เห็นว่าการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเนี่ยช่วยเพิ่มอารมณ์แล้วก็ความสุขโดยรวมนะคะ ดังนั้นเนี่ยลองพิจารณาเป็นอาสาสมัครในสถานสงเคราะห์ในท้องที่ท้องถิ่นเล็กๆ หรือว่าบริจาคเสื้อผ้าที่ใช้แล้วนะคะ หรือว่าเก็บขยะที่สวนสาธารณะอะไรแบบนี้ค่ะ แม้แต่การกระทำเล็กๆน้อยๆก็สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับผู้อื่นได้แล้วนะคะ ก็ลองตั้งเป้าหมายที่จะฝึกฝนการแสดงความเมตตาอย่างน้อย1ครั้งทุกวันนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องใหญ่หรือใช้เวลานาน หรือแม้แต่เป็นการเขียนโน้ตเล็กๆติดไว้ในห้องน้ำสาธารณะพร้อมกับข้อความว่าคุณสวยจากภายในสู่ภายนอกก็สามารถทำให้วันของใครบางคนเป็นวันที่ดีได้นะคะ แล้วก็เมื่อคุณช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยคุณจะได้รับสารเอนโดรฟินที่หลั่งเร็วค่ะ ซึ่งทำให้คุณรู้สึกดี สิ่งนี้เรียกว่าผู้ช่วยเหลือนะคะ ผู้ช่วยเหลือก็จะได้รับความรู้สึกดีๆตอบกลับมานะคะ ข้อ 5 ออกไปนอกเขตความสะดวกสบายของคุณ หรือว่าลองออกไปจาก comfort zone ของคุณดูนะคะ เปิดเผยตัวเองสู่ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ เพื่อเติบโตในฐานะปัจเจกบุคคล โซนความสะดวกสบายนั้นก็ดีนะคะ แต่ก็สามารถทำให้คุณหยุดนิ่งอยู่กับที่ได้เช่นกัน เปลี่ยนตารางกิจวัตรประจำวันค่ะ ลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็ก้าวออกจาก comfort zone ของคุณนะคะ การลองทำสิ่งใหม่ๆเนี่ย ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยเนี่ย อาจจะเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็เปิดตาเปิดใจของคุณไปสู่มุมมองที่แตกต่างค่ะ อย่างเช่น เขียนรายการสิ่งที่คุณสามารถทำได้นอกขอบเขตความสะดวกสบายของคุณ จากนั้นก็ลองใช้เวลาทุกสัปดาห์เนี่ยตรวจสอบกิจกรรมนอกรายการนะคะ หรือว่าขอให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าร่วมการผจญภัยของคุณ เพื่อความสนุกเป็น2เท่าก็ยังได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นการทดลองกิจวัตรที่แตกต่างออกไป โดยไปร้านกาแฟ ไปรับประทานอาหารที่อื่น หรือไปรับประทานอาหารกลางวัน โดยใช้เส้นทางอื่น ถนนเส้นทางอื่นที่เราเคยใช้อยู่เป็นประจำก็ได้นะคะ ก็อย่ากลัวที่จะท้าทายตัวเองค่ะ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้หากคุณก้าวไปข้างหน้าอย่างดีที่สุดนะคะ ข้อ 6 ค่ะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยก็คือการให้ความรู้แก่ตนเองค่ะ ความรู้เนี่ยสามารถไปได้ไกล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องการทำความเข้าใจในสถานการณ์ของผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในโรงเรียนหรือไม่ก็ตาม การเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยสามารถช่วยให้คุณเติบโตแล้วก็พัฒนาในฐานะปัจเจกบุคคลได้นะคะ ยิ่งคุณรู้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีมุมมองที่ใหม่ๆมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ต่อไปนี้เป็นวิธีที่คุณสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ในทุกๆวันนะคะ อย่างเช่น ลงทะเบียนเรียนบางอย่างที่คุณสนใจออนไลน์ หรือไปที่ห้องสมุดนะคะ บางทีนั้นอาจจะเป็นการเรียนศิลปะหรือว่าหลักสูตรอะไรใหม่ๆที่คุณชอบนะคะ การอ่านหนังสือ การฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับหัวข้อที่คุณต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม เช่น ธุรกิจ เงิน วัฒนธรรม หรือว่าพวกสุขภาพจิตต่างๆค่ะ
ข้อ 7 รับทราบจุดอ่อนของคุณนะคะ ทุกคนเนี่ยมีข้อบกพร่องใช่ไหมคะ แต่คุณสามารถมุ่งที่จะปรับปรุงข้อบกพร่องของตัวเองได้ค่ะ สังเกตว่าพฤติกรรมแล้วก็ทัศนคติของคุณเนี่ยส่งผลต่อผู้อื่นอย่างไรบ้าง โดยทั่วไปแล้วเนี่ยผู้คนที่มีความสุขหรือความเศร้าเนี่ยเวลาเขาอยู่กับคุณเขารู้สึกแบบไหนคะ มีเพื่อนมาหาคุณเพื่อขอความช่วยเหลือหรือคำแนะนำบ้างไหม การตอบคำถามเหล่านี้แล้วก็การวิเคราะห์ปฏิสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะช่วยให้คุณค้นพบแล้วก็เสริมจุดอ่อนของคุณได้นะคะ อย่างเช่น หากเพื่อนไม่มาขอคำแนะนำจากคุณเลย ให้ถามตัวเองว่าคุณพูดถึงพวกเขาหรือว่าวิจารณ์พวกเขาหรือว่าตัดสินพวกเขาไปแล้วหรือเปล่านะคะ บางทีคุณอาจจะต้องพยายามเป็นผู้ฟังที่ดีมากขึ้น หรือว่ายิ่งคุณเรียนรู้ที่จะมีความยืดหยุ่นและปรับตัวเข้ากับพฤติกรรมใดมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งดูแลตัวเองแล้วก็คนรอบข้างได้ดีขึ้นมากเท่านั้นนะคะ ความรู้สึกโกรธเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ความโกรธมากเกินไปเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคต่อความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้ เมื่อคุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าเหตุใดแล้วก็อย่างไรในสถานการณ์ของผู้อื่นเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งต่างๆเนี่ยอาจไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็นค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ หายใจเข้าลึกๆ และจำไว้ว่าคุณอาจไม่สามารถควบคุมหลายสิ่งหลายอย่างได้ แต่คุณสามารถควบคุมทัศนคติของคุณได้ค่ะ ลองดึงความโกรธออกจากตัวเองและผู้อื่น แล้วลองออกไปเดินเล่นหรือว่าเล่นโยคะ หรือว่าต่อยมวยก็ได้นะคะ สงบสติอารมณ์ด้วยการหายใจเข้าลึกๆ และจินตนาการถึงความทรงจำที่ผ่อนคลายหรืออะไรก็ได้ที่สนุกสนานนะคะ ลองสร้างรูปแบบความคิดของคุณขึ้นมาใหม่ โดยหลีกเลี่ยงคำว่าไม่เคยหรือคำว่าเสมอไปเพื่ออธิบายตัวเองหรือผู้อื่นนะคะ ข้อ 9 แสดงความรู้สึกของคุณด้วยความเคารพ การใช้ประโยคที่ขึ้นต้นด้วยว่าฉันสามารถช่วยให้คุณถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างมีวิจารณญาณมากขึ้นนะคะ ชีวิตเนี่ยเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อนแล้วก็สับสนอยู่แล้ว และด้วยอารมณ์เหล่านี้จึงเกิดความขัดแย้งค่ะ คุณอาจไม่สามารถควบคุมทุกสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ได้ แต่คุณสามารถควบคุมปฏิกิริยาของคุณได้ค่ะ ประโยคที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าฉัน สามารถใช้ในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งหรือตึงเครียดทางอารมณ์ เพื่อสื่อสารความรู้สึกโดยไม่ต้องตำหนิค่ะ ลองดูวิธีการเปลี่ยนวลีเหล่านี้เป็นประโยคฉันดูนะคะ เช่น คุณไม่เคยฟังฉันอีกต่อไป เปลี่ยนเป็น ฉันรู้สึกว่าข้อกังวลของฉันไม่ได้รับการตอบรับหรือการรับฟัง หรือว่าฉันเกลียดเวลาที่คุณตะโกนใส่เด็กๆ เปลี่ยนเป็น เมื่อคุณตะโกนใส่เด็กๆ ฉันรู้สึกเสียใจ เพราะฉันอยากให้เด็กๆ รู้สึกได้รับการเคารพ หรือว่าคุณคอยขัดขวางฉันอยู่เสมอ มันไม่ยุติธรรม เปลี่ยนเป็น ฉันรู้สึกว่าคุณคอยกักขังฉันอยู่เสมอ และมันทำให้ฉันเสียใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ข้อ 10 กตัญญู การฝึกฝนความกตัญญูทุกวันเนี่ยสามารถช่วยให้คุณคิดบวกมากขึ้นได้นะคะ ความกตัญญูเนี่ยเป็นมากกว่าความรู้สึกค่ะ มันเป็นการฝึกฝนที่กระตือรือร้น การรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในชีวิตก็ตาม จะช่วยให้คุณมีความเห็นอกเห็นใจและรักตัวเอง แล้วก็รักผู้อื่นมากขึ้นนะคะ ใช้เวลาสักนิด รับรู้ว่าความดีสามารถอยู่ภายในตัวคุณได้ และทุกรอยยิ้มหรือความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเนี่ยล้วนเป็นของขวัญค่ะ ต่อไปนี้เป็นวิธีอื่นๆที่คุณสามารถปลูกฝังความกตัญญูในชีวิตของคุณได้นะคะ อย่างเช่น เขียนบันทึกแสดงความขอบคุณ หรือเขียนรายการแสดงความขอบคุณนะคะ เพื่อเน้นย้ำถึงทุกสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะคะ หรือว่าการริมรสความประหลาดใจด้วยการซาบซึ้งกับความคิดที่ใส่ลงไปในนั้นด้วยค่ะ แบ่งปันสิ่งที่คุณขอบคุณกับผู้อื่น เช่น ถ้าพี่ชายของคุณช่วยคุณย้ายโซฟา ก็ให้เขารู้ว่าคุณซาบซึ้งกับความช่วยเหลือของเขามากแค่ไหนนะคะ 11 จงอดทนเอาไว้ค่ะ เพราะว่าสิ่งต่างๆเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นตามที่คุณต้องการเสมอไปใช่ไหมคะ แล้วก็มันก็ไม่จำเป็นแล้วมันก็ไม่เป็นไรด้วยนะคะ แทนที่จะอารมณ์เสียเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่ใจเราหวังนะคะ ให้หายใจเข้าลึกๆและจำเอาไว้ว่าให้อดทนค่ะ ไม่เป็นไรถ้าชีวิตจะช้าลงสักนิด ลองชื่นชมช่วงเวลาอันช้าๆเหล่านี้โดยสังเกตสิ่งเล็กๆน้อยๆ และยอมรับข้อดีในสถานการณ์นั้นๆนะคะ ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะสั่งพิซซ่าสำหรับ เล่นเกมกับครอบครัว แต่คนส่งพิซซ่ากลับติดขัดในการจราจรแทนที่จะหงุดหงิด จำไว้ว่าการที่เวลารอพิซซ่าเนี่ยก็จะทำให้คุณมีเวลามากขึ้นในการเลือกเกม นอกจากนี้คุณอาจจะได้รับส่วนลดพิซซ่าอีกด้วยก็ได้ใช่ไหมคะ หรือว่า อีกตัวอย่างหนึ่งคืออาจจะเป็นไปได้ว่าคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยเริ่มอัปเดตทันทีที่คุณต้องการทำงานแทนที่จะอารมณ์เสียให้ใช้เวลาว่างเติมเต็มเพื่อเล่นกับสุนัขหรือเดินเล่นหรือการทำความสะอาดบ้านรอตอนที่คอมพิวเตอร์เนี่ยกำลังอัปเดตอยู่ก็ได้นะคะ ข้อที่ 12 ค่ะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ วิธีที่ดีที่สุดในการเป็นคนที่ดีขึ้นเนี่ยก็คือเป็นตัวของตัวเอง 100% ค่ะ คุณมีเอกลักษณ์พิเศษแล้วไม่เหมือนใคร การยอมรับตัวเองในแบบที่คุณเป็นอย่างแท้จริงเนี่ยสามารถช่วยให้คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้นนะคะ พัฒนาชีวิตและทำตัวของคุณเองให้แข็งแกร่งขึ้น ทำตามสัญชาตญาณของคุณ ทำในสิ่งที่คุณรักค่ะ แล้วก็สำรวจความสนใจของคุณ ยิ่งคุณทำเพื่อเติมเต็มพลังมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีความสุขและมั่นใจมากขึ้นเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นการลงทะเบียนเรียนในชั้นเรียนที่จุดประกายความสนใจของคุณเพื่อการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการค้นหาความหลงใหลใหม่ๆ หรือว่าทำสิ่งที่มีความหมายต่อคุณ เพื่อช่วยให้คุณรู้สึกเติมเต็มนั่นเองค่ะ ข้อที่ 13 ก็คือการดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าการนอนหลับ การทานอาหารที่ดี การออกกำลังกายสามารถให้พลังงานแก่คุณเพื่อให้ร่างกายของคุณดีขึ้นนะคะ หากคุณไม่ให้สารอาหารที่เหมาะสมแก่ร่างกาย แล้วก็พักผ่อนตามที่ต้องการเนี่ย คุณจะไม่สามารถให้บริการตัวเองหรือผู้อื่นได้เลยค่ะ ยึดถือกิจวัตรประจำวันที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย และดูว่าอารมณ์ของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไร เมื่อคุณสนับสนุนสุขภาพกายของคุณ คุณก็สนับสนุนสุขภาพจิตของคุณด้วยเช่นกันนะคะ อย่างเช่นการตั้งเป้าที่จะนอนหลับอย่างน้อย 7 ชั่วโมงทุกคืน เพื่อช่วยให้จิตใจและร่างกายได้ชาร์จพลังอีกครั้ง หรือว่าการกินอาหารที่ช่วยบำรุงจิตใจและร่างกายของคุณ ตั้งเป้าที่จะทานอาหารทั้งมื้อ แต่อย่าจำกัดตัวเอง การมีคุกกี้เป็นครั้งเป็นคราวก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ให้รางวัลตัวเองบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ต้องทานอย่างมีสตินะคะ หรือการออกกำลังกายรูปแบบที่คุณชอบอย่างน้อย 30 นาทีทุกวัน บางทีนั่นอาจจะเป็นการเดิน การเต้น การเดินป่า การ ทำโยคะ หรือว่าการทำคิกบ็อกซิ่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่คุณสนใจแล้วก็ชอบ
ข้อที่ 14 ค่ะ ยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ไม่เป็นไรถ้าเป้าหมายของคุณไม่เหมือนเดิมเมื่อคุณเติบโต การเดินทางของการพัฒนาตนเองเนี่ยไม่ใช่เส้นทางที่ตรง แต่จะโค้งงอเมื่อคุณคาดหวังน้อยที่สุดค่ะ ด้วยเหตุนี้เป้าหมายระยะสั้นและระยะยาวของคุณเนี่ยจึงอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในขณะที่คุณดำเนินการก็ได้นะคะ นี่เป็นเรื่องปกติค่ะ และว่าเป็นสัญญาณว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ดีขึ้น ท้ายที่สุดแล้วคุณจะไม่ปรับตัวหากคุณไม่ต้องการปรับปรุงนะคะ พยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่จมอยู่กับอดีต ให้มุ่งเน้นไปที่ช่วงเวลาปัจจุบันแทน การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ แต่คุณสามารถหมุนได้ด้วยการไปต่อนะคะ ข้อที่ 15 นะคะ ใจดีกับตัวเอง ก่อนที่จะเรียนรู้ที่จะรักผู้อื่นเนี่ย คุณต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเองเสียก่อนนะคะ ความเห็นอกเห็นใจตนเองเนี่ยอาจจะฟังดูเหมือนตรงกันข้ามกับการเป็นคนที่ดีขึ้น แต่การดูแลตัวเองเนี่ยเป็นก้าวแรกในการปรับปรุงตัวนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าคุณดูแลตัวเองไม่ได้ แล้วจะดูแลคนอื่นได้อย่างไรคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองวางมือไว้ที่เหนือหัวใจ แล้วก็กระซิบคำยืนยันเชิงบวกกับตัวเองดูนะคะ เมื่อคุณรู้สึกแย่อย่างเช่น ฉันปลอดภัย ฉันใจดีกับตัวเอง หรือว่าฉันฉลาดและมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่ หากคุณฟังมาถึงจุดนี้นะคะ ดิฉันอยากจะขอขอบคุณนะคะ ที่สละเวลามารับฟัง แล้วก็ขอขอบคุณทุกการสนับสนุน เช่น ทุกคอมเมนต์ ทุกแชร์นะคะ ดิฉันก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ